เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม ANNING Baker นะครับผมก็วันนี้อยู่กับการรีวิวนะครับปืน M4A1 SOPMOD 1 นะครับ หรือว่า M4A1 SOPMOD 1 นะครับ ก็เป็นปืน mod นะครับ เป็นปืน mod ที่ patch ล่าสุดนะครับ ก็คือ patch วันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 เดือน 9 นะครับ 2016 นั่นเองนะครับ 6 เดือน 9 2016 ใช่ป่าวะ ใช่ นี่ไงนะครับ เพราะมันจะเข้ามาพร้อมกิจกรรมนี้นะครับ 6 เดือน 9 2016 นะครับ โอเค ปืนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกิจกรรมที่ผมคลิกไปเมื่อกี้นะ อันนี้เมื่อกี้ผมไปเช็ควันที่ เพราะว่าไอ้กิจกรรมเมื่อกี้มันมาพร้อมกับ patch ล่าสุดเหมือนกันนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ปืนนี้นะครับเป็นปืน mod นะครับ เป็น mod แรกเลยนะครับ นี่เข้ามาที่ mod นี่ครับ นี่ครับจะมีทั้งหมดตามนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ จะมีทั้งหมดตามนี้ก่อนนะครับ ก็คือ M4A1 SOPMOD 1 นะครับ แล้วก็สูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น M4A1 SOPMOD 1 ว่าอะไรวะ M point นะครับ M point นะครับ M point ประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะอ่านไม่ถูกขออภัยด้วย แล้วเลื่อนลงมาอีกก็จะก็จะเป็น M4A1 SOPMOD 2 นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกก็จะเป็น M4A1 SOPMOD 2 Open Dot นะครับ แล้วก็อาจจะมีสูงไปกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่า patch ล่าสุดยังไม่ถึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็งบประมาณในการย่อยแล้วคือผมมีย่อยๆทิ้งไว้บ้างนะครับ ก็มันสามารถโมได้แค่กระบอกนี้ก่อนนะ อีกกระบอกหนึ่งยังโมไม่ไหวนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอากระบอกนี้มารีวิวให้ดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะโมไปเป็นอันอื่นนะครับ โอเคครับผม ก็ patch นี้นะครับ ก็เปลี่ยนเขาเรียกอะไรวะ หน้า เปลี่ยนหน้าอะไรวะเขาเรียกอะไร หน้า login ปะไม่ใช่ดิ ไม่ใช่หน้า login เขาเรียกอะไรเหมือนหน้า home หน้าเพจหน้าของเกมอะนะครับคลังอะในคลังเรานะครับ มันเปลี่ยนกลับไปเกือบคล้ายเหมือนเดิมนะครับ เกือบคล้ายนะ ใช้คำว่าเกือบคล้าย หรือคล้ายวะ หรือเหมือนเดิมวะ ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนดิ คือเหมือนเอาแบบเก่ากับแบบใหม่ตอนนั้นอะแบบใหม่ก่อนที่จะเป็นอันนี้นะ มารวมกันเพราะว่าไอ้แบบเก่าเลย อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบตู้ไม้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอันใหญ่ๆแบบนี้แหละ แต่อาจจะตำแหน่งอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ก็ขยายช่องนะครับ A B C ให้รูปร่างมันใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้เห็นปืนกันได้ชัดเจนขึ้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เปลี่ยนโอเค ไป ดูสเปคตัวปืนกันดีกว่านะครับ สเปคตัวปืนนะครับผม damage จะอยู่ที่ 56 นะครับ recoil 58 นะครับ fire rate 73 accuracy 74 กระสุนนะครับใน1แม็กมี 30 นัด กระสุนสำรองอีก 90 นัด นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า M4A1 SOPMOD 1 นะครับ ชื่อมันทุเรศไงไม่รู้ว่าลงท้ายด้วย1 SOPMOD 1 เนี่ย โอเคครับ ไปดู ในโหมด training กัน เอาเป็นด่านนี้แล้วกันนะครับ มันก็ใหม่ล่าสุดแล้วล่ะนะครับสำหรับด่านนี้ ปืน mod นี้นะเป็น mod แบบแรกนะครับ ยังไม่มีกล้องนะครับ
ปฏิบัติการสังหาร
mod นี้เป็น mod แบบแรกนั้นยังไม่มีกล้อง นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า นี่ครับประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีกล้องนะครับ นี่ครับเป็นธรรมดานะครับ เป็นกล้อง normal อยู่นะครับ แล้วก็นะครับ จะสังเกตมือซ้ายของตัวละครเราจะจับ คัน ที่จับปืนหรือเรียกว่า forward grip นะครับ เรียกว่า grip เรียกว่า forward grip นั่นแหละ เรียก forward grip นั่นแหละ อย่าไปเรียกสั้นๆเลย มันทุเรศ นะครับ เรียกว่า forward grip แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยให้ปืนมันนิ่งมากขึ้นนะครับ แต่ปืนนี้ก็ เหมือน M4 ปกติทั่วไปแหละครับ แต่แค่เพิ่ม forward grip เข้ามานะครับ ในตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวสูงกว่านี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ กล้องก็แบบธรรมดา เสียงเวลายิง เหมือนเดิมนะครับ reload แบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ มี forward grip อยู่ ตรงเนี่ยด้านล่างปืน เนี่ยนะครับ โอเค มาดูวิธีกระสุนกันนะครับ เริ่มจาก ไม่คุมเมาส์นะครับผม รอรอยกระสุนหายก่อนครับ เริ่มจากไม่คุมเมาส์นะครับ โอเค โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซูมยิงแบบไม่คุมเมาส์ กระสุนก็จะวิ่งเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนะครับ ไม่ได้เชิงเกาะกลุ่มสิ คือมันจะวิ่งไปเส้นตรงได้มากขึ้นนะครับ โอเค ต่อมาครับผม มาลองคุมเมาส์กัน นี่ครับ คุมเมาส์ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค ซูมยิงแบบคุมเมาส์นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมความรู้สึกของผมนะ รู้สึกแม่งเหมือนแทบไม่ต่างกับไอ้ M4 ธรรมดาเลยอะ ไม่รู้ อันนี้ความรู้สึกผมนะ โอเคมา เดี๋ยวลองอันนี้ด้วย นั่งยิงยืนยิง นั่งยิง ยืนยิง เดี๋ยวลองใหม่ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่านั่งยิงกับยืนยิงเหมือนกันไหมคำตอบคือเหมือนกันนะครับ แต่ที่จะเห็นแตกต่างก็คือนั่งยิงจะตรงหรือยืนยิงแล้วมันเฉอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ มันเหมือนมันเป็นการสุ่มอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เหมือนมันสุ่มอ่ะ บางทีเฉไปกระสุนมันเฉไปเลย หรือบางทีมันวิ่งตรงเนี่ยเดี๋ยวดู อันนี้มันเฉนะ เดี๋ยวดู เมื่อกี้มันเฉนะครับ ดูรอบต่อมา อันนี้วิ่งตรงนะครับ เหมือนมัน เขาเรียกอะไร เหมือนมันแบบ สุ่มเอาอ่ะนะครับดู อันนี้เฉนะครับ เมื่อกี้เฉไปขวา ดูนี้ อันนี้เฉซ้าย เนี่ยมันเหมือนมันสุ่มนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดู damage กันว่ากี่นัดอะไรยังไงตายนะครับ ก็ช่วงนี้ที่ห่างหายไปนานก็ขออภัยด้วยนะครับ ใกล้สอบแล้วนะครับผม ใกล้สอบแล้ว โอเค กี่นัดตาย6 นัดตายนะครับ ขา6 นัดตายเหมือนกันครับ ท้อง เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้เบิ้ล ท้อง5 นัดตายครับ แขน แขน5 นัดตายครับผม อก4 นัดครับ หัว นัดเดียวแตก โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า M4A1 SOPMOD 1 ตัวนี้นะครับ SOPMOD 1 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ใช้ได้นะ เพราะว่าดูเหมือนมันดีดนะ แต่พอเวลาเรายิงจริง ความรู้สึกมันก็ไม่ได้ดีดอะไรขนาดนั้นนะครับ M4A1 นี้นะ ผมว่าซูมยิงแม่นนะ ซูมยิงแม่นอยู่นะ ซูมยิงมันก็แม่นอยู่นะ ขนาดไม่มีกล้องนะเนี่ย อัน ไม่ซูมก็ใช้ได้นะ Forward Grip มันก็มีส่วนช่วยแหละครับ เวลายิงกับคนจริงๆอะนะ มันก็มีส่วนช่วย แต่เวลายิงกับกำแพงมันรู้สึกว่าไม่ต่าง นะครับ แต่ผมเป็นคนไม่ถนัด M4A1 เลยนะ ไม่ถนัด M4 เลย เดี๋ยวลองระยะไกลกันดู ลองระยะไกลกันดูนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้คุมเมาส์นะครับ ยิงปกติเลย ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ก็มีแรงดีดนะครับ คุมเมาส์กันนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่เล่น G36 หรืออะไรมาเงี้ยก็ G36 สกาอะไรเงี้ย ก็อาจจะ รู้สึกเฉยๆ โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูใน AI Mode ดีกว่านะครับ ไปลองกัน ก็ถ้าเล่นไก่หรือเล่นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ อย่างที่พูดไป ไม่ได้ออนนานแล้วนะอาจจะมีออนบ้างวันละครั้งสองครั้งนะครับ ก็ออนมาดูว่ามันมีอะไรใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ โอเคประมาณนี้ ถ้าเสียงคีย์บอร์ดเข้าขออภัยด้วยนะครับ มันพอดีผมใช้เป็น blue switch นะครับ มันก็มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ก็ผมดูจากคลิปเก่าๆนะ แม่งก็มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก สำหรับบางคนก็อาจจะเฉยๆนะ บางคนอาจจะ รำคาญนะครับ นี่เลยเอาเซิร์ฟว่างๆ นี่ครับ แล้วมันก็เพิ่มฟีเจอร์ในการสร้างห้องอะไรด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ดูเลย โอเค มี 3,000 point นะครับ AI เป็นแบบ normal นะครับ ปกตินะครับ ไม่ยากไปไม่ง่ายไปนะครับ โอเค ด่าน Desert นะครับ เป็นด่านที่ทุกคนเล่นกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางบอม Deathmatch ทีม Deathmatch นะครับ โอเค ผมไม่ได้ใส่หูฟังนี้นาน รู้สึกไม่ชิน ไม่ใช่ว่าไม่ได้ใส่นะ คือ ไม่ได้เล่นเกมนาน พอไม่ได้เล่นเกมหูฟังก็ไม่ได้ใส่ นะครับ ก็ วันๆก็ไม่ดูหนังกลับมาไม่ดูหนังก็หาอะไรนะครับ ดู YouTube เรื่อยเปื่อย นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว แต่ก็ยังมีเล่นบ้างครับ ไม่ใช่ว่าจะทิ้งไปเลย แต่ได้ตัวเดียวแล้วเพ่นครับผม ถามว่า forward grip มีส่วนช่วยไหมมีนะครับ ไอ้ที่ติดขึ้นมา มีหน่อยนึง เจอลูกซองยิงว่ะ มาถึงกูก็ตายเลยฮะ หรือเขาปรับบอทให้ยากขึ้นวะหรือกูกาก สุดหมด อันนี้ไมค์ที่ผมใช้อัดเสียงคลิปนี้นะ เป็น NUBWO NO111 นะครับ ตอน1นะครับ13ตัว ก็บอกไว้นะครับสำหรับบางคนที่ ไม่รู้นะครับ โอ้โหสไนแม่งแม่นชิบหาย คือบางทีเนี่ยผมจะใช้บางทีแล้วแต่อารมณ์ ผมจะไม่ได้ใช้ไมค์ตั้งโต๊ะก็มีนะครับ คือไมค์ตั้งโต๊ะตั้งแต่ปิดเสียงไว้ แล้วมาใช้เป็นไมค์หูฟังแทนอะไรเงี้ย นะครับ อันนี้บอกไว้นะครับ จะได้รู้ character เสียงด้วยนะครับ ว่าเสียงไมค์ตั้งโต๊ะของผมมันเป็นไง ก็อยู่ในราคาหลักร้อยเอาอะไรมากนะครับ แม่ง snipe ไอ้พวก snipe bot ที่มันคมอยู่แล้วแม่งเหมือนยิ่งคมเข้าไปใหญ่เลย แม่ง bot แม่งจะคมเท่าคนอยู่แล้ว หรือกูกาก อุ้ย ผมว่าใช้ได้อยู่นะปืนนี้ อาจจะมีนักแข่งหยิบขึ้นมาใช้ก็เป็นไปได้ นะครับ ครับวิ่งรอบครับวิ่งรอบแมปครับผม มันสแนปไงวะลืม ครับลองสแนปดูเฮ้ยจุ๊บจุ๊บ เหมือนสแนปมาให้เขายิงไงไม่รู้ ถ้าแมตช์นี้ที่ทดสอบ มันแพ้หรือว่ามันอะไรก็ขอไปด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นแม่งก็ ปกติเล่นทุกวันมันยังกาก อันนี้ไม่ได้เล่นมานานเลย แม่งยิ่งกากเข้าไปใหญ่เลย สไนโคตรแม่น วันนี้ก็ เข้าไปเล่นในวางบอม 2-3 ตานะครับ พบกับคำว่าโคตรยับ นะครับ 4 ยิง 4 ตาย 12 เงี้ย โอ้โห โคตรอื้อ บอกเลย ซึ่งปกติก็ติดลบอยู่แล้ว อันนี้แม่งยิ่งครับ แม่งยิ่งแบบโอ้โห เข้าไปใหญ่เลย มันน่าจะอยู่บีกันหมดนะ มีหลงว่ามีหลง โอ้ยจ๊บปุ๊บ โอ้เพื่อน ใจเย็นดิเพื่อน ยิงไม่เลี้ยงเลยเพื่อนหรือ เอาละครับวัดเชิงครับผม จุ๊บ จุ๊บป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 ุ๊บ เล่นอะไรวะเนี่ยปัญญาอ่อนแท้ เฮ้ยเขาวัดเชิงกันอยู่ไม่เสือกดิ ใจเย็นดิ เหลือ6 สุดท้ายก็ตาย โอเค โอ้สไน อีกแล้วบอก ใครวิ่งมาวะ หลอน เสียงใครวิ่งมาหรือกูหลอน ตอนนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเมื่อยคอ ถามว่าทำไมถึงเมื่อยคอ เพราะว่าไมค์ตั้งโต๊ะมันค่อนข้างเตี้ยนะครับ ถามว่าไมค์ที่มันยาวๆแล้ว เสียงดีๆมีไหมมี แต่คือตอนนี้ผมอยากได้แบบเป็นเซตอะคือผมชอบนับแบรนด์นับโวนะครับ เพราะว่ามันไม่แพง แล้วคุณภาพมันก็พอใช้ได้นะครับ ในราคาของมัน นะครับตอนนี้ผมอยากให้เป็นแบบลำโพงเป็นนับโว คือ ลำโพงนับโวไมค์นับโวอะไรเงี้ย นะครับ ให้มันครบเซตอะว่างั้นเถอะ ต่อให้มันจะเสียงไม่ค่อยดีก็แล้วแต่ นะครับ แต่ก็นะ ไอ้ไมค์ที่ยาวกว่านี้มันก็มีไอ้ที่เสียงดีกว่านี้มันก็มี นะครับ แต่มันไม่ใช่นับโวไง มันก็ใช้ได้แหละ แต่ผม ช่วงนี้ผมบ้าๆบอๆนะครับ แบบไหนๆละมันนับโว ลำโพงนับโวทุกอย่างนับโว แต่ไม่เป็นอย่างอื่นมันรู้สึกแปลกๆสำหรับผมนะ มันบ้าๆบอๆผมอะนะครับ ก็เลย มัวแต่พูดโดนยิงตาย ก็เลยนะครับ ใช้เป็นไมค์นับโวนะครับ ก็ซื้อมาใหม่ตัวนี้ เห็นเขาบอกตัวนี้น่าจะเสียงดีที่สุดในบรรดาไมค์นับโวแล้วนะ แต่ข้อเสียคือมันค่อนข้างสั้นนะครับ เวลาเล่นจะให้เสียงออกมาดีๆหน่อยอ่ะ จะให้เสียงออกมาเต็มประสิทธิภาพของมันอ่ะ ผมก็ต้อง ยังไงอ่ะ
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ก้ม ผมก็ต้องก้มคอ จากผมปกติผมเล่นเกมอ่ะ ผมจะ นั่งหลังตรงเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นไง เหมือนเป็นการทดลองเสียงไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครที่รำคาญนะครับ โอเค ก็เนี่ย ปกติผมจะเล่นประมาณเนี้ยนะครับ ผมจะเล่นประมาณเนี้ย คือนั่งแบบนี้เลย ครับ อันนี้คือปากห่างไมค์อยู่ประมาณ 2 คืบได้มั้ง ปากห่างไมค์อยู่ประมาณ2คืบอันนี้ผมเล่นปกติผมเลยนะยืนคือไม่ได้ยืนนั่งนะครับแต่นั่งแบบ หลังตรงเล่นปกติ แต่เมื่อกี้ที่ผมพูดมารีวิวมาเนี่ยคือผมก้มแบบนี้เนี่ย ผมก้มแบบเนี้ยก้มคอลงมาเพื่อให้มัน นั่งหลังงอก้มคอลงมาเพื่อให้มันแบบ ปากมันใกล้ไมค์นะครับ ก็เดี๋ยวเสียงเป็นไงก็ตามนั้นแหละครับขออภัยด้วยครับใครที่รำคาญเหมือนเป็นการทดสอบไมค์ไปด้วยนะคลิปนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า M4A1 SOPMOD 1 นะครับผมโอเคครับผม สำหรับวันนี้ครับผมพบกันใหม่นะครับผมโอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ